GHOST Anime เรื่องนางตานีที่รัก มานพศิลปินหนุ่มผู้สิ้นหวัง ย้ายหนีความวุ่นวายในเมืองกรุง มาสู่บ้านไม้เก่าริมคลอง เขาหวังว่าความสงบของชนบท จะช่วยปลุกไฟสร้างสรรค์ที่มอดดับไปให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง หลังบ้านมีกล้วยป่าขึ้นอยู่รกทึบ แต่มีอยู่กอหนึ่งที่โดดเด่นกว่าใครเพื่อน กล้วยตานีที่ลำต้นอวบอิ่ม และใบสีเขียวสดเป็นมันปราบทุกๆวัน มานพจะออกไปนั่งที่ระเบียงหลังบ้านเพื่อวาดภาพกล้วยตานีกอนั้น เขารู้สึกผูกพันกับมันอย่างน่าประหลาด ราวกับว่ามันมีชีวิต และกำลังจ้องมองเขากลับมา ในยามค่ำคืน เขาเริ่มฝันถึงหญิงสาวงดงามในชุดไทยสีตองอ่อน ที่มายืนยิ้มให้เขาจากในสวนกล้วย พ่อหนุ่ม บ้านเนี้ยเขาห้ามผู้ชายอยู่คนเดียวนะป้าพิมพ์ เพื่อนบ้านสูงวัยเอ่ยทักในเช้าวันหนึ่ง โดยเฉพาะเมื่อมีกล้วยตานีอยู่หลังบ้านน่ะ ของมันแรง มานพเพียงแค่ยิ้มรับอย่างไม่ใส่ใจ เขาคิดว่าเป็นแค่ความเชื่องมงายของคนแก่ ภาพวาดของมานพงดงามขึ้นอย่างน่าทึ่ง ฝีแปรงของเขาสามารถจับรายละเอียดของใบตองที่ต้องลมได้มีชีวิตชีวา แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เริ่มปลีกตัวออกจากโลกภายนอก ต้นไม้อื่นๆในสวนของเขาเริ่มเหี่ยวเฉาและตายลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ เหลือไว้เพียงกล้วยตานีกอเดียวที่ยังคงเขียวขจี คืนหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกกล้วยที่อบอวลไปทั่วห้อง เมื่อลืมตาขึ้น เขาก็เห็นเธอยืนอยู่ที่ปลายเตียง หญิงสาวในฝันของเขาในชุดไทยสีตองอ่อน เธอยิ้มให้เขาอย่างอ่อนหวาน แต่ดวงตาของเธอกลับเย็นเยียบและไร้ซึ่งความรู้สึก ท่านพี่เป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว เสียงของเธอดังก้องอยู่ในหัวของเขาไม่ได้ผ่านทางหู เลือดเนื้อและวิญญาณของท่านจะหล่อเลี้ยงข้า และศิลปะของท่านจะเป็นเครื่องจารึกถึงความรักของเรา รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้น เผยให้เห็นความว่างเปล่าอันดำมืดที่อยู่ภายใน มานพกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เขาพยายามจะลุกจากเตียงเพื่อหนี แต่ร่างกายของเขากลับแข็งทื่อราวกับถูกสาปแช่ง เขาอยากจะทำลายภาพวาดทั้งหมด อยากจะโค่นต้นกล้วยปีศาจนั่นทิ้ง แต่ทำได้เพียงนอนนิ่งๆ มองดูเธอค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ขึ้น